คำเตือนช่องบ้านหวยรวยเบอร์เป็นเพียงผู้นำเสนอข้อมูลตัวเลขเท่านั้น ไม่ส่งเสริมให้นำไปเล่นลอตเตอรี่ผิดกฎหมาย ให้นำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและสลากดิจิทัลออนไลน์ของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขเด็ดเลขดังเลขรวมหวยซอง ในวันนี้จะนำเสนอรวมเลขดังใบตรวจม่วงม้าสีหมอก หน้าปกมีซองบูมเมแรง ซองเทพเลขเด็ด งวดวันที่ 16 ตุลาคมพุทธศักราช 2567 มาเริ่มกันเลยนะครับ ในหน้านี้ประกอบไปด้วย ซองชะแวบที่เด็ด ซองเลขเงินล้าน ซองพ่อจำเริญ ซองอีทบางพลีนำโชค ซองเลขเด่นล่าง ซองแชมป์5สมัย ซองสงครามเลขเงินล้าน ซองอย่าลืมเด้อไอฤาษีแดง ซองบนเข้าตลอด ซองบังคับบนล่าง ซองคนวิเศษ ซองอยากรวย ซองดาวนำทาง ซองคู่ทองล่าง ซองที่เด็ด เม็ดเดียวบน ซองตะลึงตะลึง ซองตะวันทอง ซองวันเว ซอง VIP ซองกุ้งแดงนำโชค ซองแรงใจเซียน ซองฟันธง ซองลูกน้าชาย ซองโรเบิร์ต ซองมิตรภาพ ซองอาจารย์วันรวย ซองเลขเด่นบน ซองเลขเด็ดมั่นใจ ซองเทพตาทิพย์ ซองสมองเงินล้าน ซองแจ่มยโส ซองอาจารย์คุณธรรม ซองนักคิดปริญญา ซองเศรษฐีพันล้าน ซองนกยุงทอง ซองบุญมีหวัง ซองสรุปรวย ซอง I love you ปักหลัก10บนอาจารย์โจอี้ ซองอโนไทยนำโชค ซองเลขขั้นเทพ ซองพิสมัยชี้สด ซองเซียน เพื่อชีวิต ซองหนุ่มฟ้าหล่อเฟี้ยว ซองสักเพชร ซอง3ตัวชุดเดียว ซองเลดี้บอย ซองลุงบ้านดอน ซองรับทรัพย์ ซองเพชรเต็งหนึ่ง ซองสรุปชัดเจน ซองลายจวัก ซองลูกบอล ซองนางฟ้าปทุมปลดหนี้ ซองเสือทองนำโชค ซองกอไก่ทองเด่นบน ซองกอไก่ทองเด่นล่าง ซองรวยเต็มๆ ซองยอดธง ซองถูกจริงแม่นจริง ซองคนโคราช ซองกุศลนำโชค ซองเลขหน้ามอง ซองอาจารย์นันทวัน ซองอาจารย์หล่มสัก ซองอาจารย์สุริยะ ซองลำไพ่บอกโชค ซองอาจารย์พรนิมิต ซองสามตัวชุดเดียว ซองรุ่งฟ้า ซองค้างคาวบนค้างคาวล่าง ซองสุดยอดจริง ซองพิเศษสุด ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลมาให้รับชมกันอีกในคลิปต่อๆไปนะครับ